เออว่าจั่งใดเธอหายหน้าหายตาเลยเนาะบ่มาเยี่ยมมายามเลยเนาะ
บ๊ายบาย
ร้านข้างโรงเรียนนั่นแหมเขาเปิดร้านอิหยังขายส้มตำเอ้า ลด50%เลยนะเธอ
แม่สวัสดี
อืม
แม่วันนี้กินอะไรดีอ่ะ
ส้มตำ
ฮะส้มตำอีกแล้ว กินบ่อยแล้วแม่เบื่อ
ไม่ได้ ร้านเปิดใหม่ลดตั้ง50%ยังไงก็ต้องไป
โหแม่แล้วอ่ะ แต่หนูอยากกินไก่ทอดนะแม่
ไม่ได้วันนี้ต้องไปกินส้มตำเท่านั้น
ไม่ไก่ทอด
ไม่ส้มตำ
ไก่ทอด
ส้มตำ
ไก่ทอด
อ่ะทุกคนวันนี้เรากินอะไรกันดีนะ นี่ไปกินหมูกระทะกันไหมลูก น่ากินนะเนี่ยน่าอร่อยเลย ไปไหมเนี่ยไปไหมนี่ไปไหม ไปปะ
ไม่
ไม่
แม่จะไปกินส้มตำ
หนูจะไปกินไก่ทอด
ไปกินหมูกระทะเถอะ
ส้มตำ
ไก่ทอด
หมูกระทะ
แล้วจะเอายังไงล่ะ ในเมื่อเรามีกันคนละหนึ่งเสียงอ่ะ
เดี๋ยวก่อนครับ ผมยังมีอีกหนึ่งเสียง ผมเลือก